อืมองค์พระองค์เนี่ยนะเออ เพื่อจะจับไว้
อ่านี่แหละครับ
ครับ บรรยายด้วยก็ได้ครับ
ครับวันนี้ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องโคกเพชรของเราครับ วันนี้ พี่ชื่นนะครับวันนี้กับรถไถคู่ใจมาเบิกทางหน่อยนะครับวันนี้รถดินจะมาถม ที่โรงเรียนบ้านโคกเพชร ครับ อันนี้นะครับพี่ชื่นนะครับท่านเป็นกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกเพชรครับวันนี้ วันนี้ท่านมาช่วย ดันนะครับดันเปิดทางให้ รถหกล้อครับวันนี้ จากเทศบาลโคกมาครับ ท่านจะนำดินมาถมที่ โรงเรียนบ้านโคกเพชรครับด้านหลังตรงนี้ครับ บริเวณกว้างนะครับอ่านะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ลุ่ม น้ำขังครับ ยุงเยอะ นะครับ ฝีมือต่างๆตรงนี้เป็นของพี่ชื่นนะครับดัน วางแนวไว้เดี๋ยวจะเผาต่อครับ อ่าโอเคครับ อ่าครับ
เรียบร้อยดี
เออ
แรงดี
ครับอ่าขอบคุณครับ
ครับ ครับก็ใช้ได้ทีเดียวครับ เนี่ยครับต้นตาล อ่าต้นตาลต้นบักเอฟ อ่ากับ อ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองครับ อ่าวันนี้มาช่วย โรงเรียนปรับภูมิทัศน์อ่าเนื่องจาก อ่ารกร้างมานานนะครับ อ่าพอดีได้ รถคันนี้มานะครับก็ มาช่วยคุณครู นะครับ ลงครับเพื่อได้ทำลานกิจกรรมของโรงเรียน เนื่องจากทิ้งไว้นะครับรก เป็นอันตราย ก็ มีกีฬามี กิจกรรมต่างๆเข้าค่ายก็จะได้เข้า ใช้พื้นที่ได้ นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ผมจำความได้ก็ สี่สิบปีแล้วเกิดมาก็เห็นเลยต้นตะโก ส่วนต้นอื่นก็จะเป็นวัชพืชที่ขึ้นมานะครับ รกๆนะครับ อันตรายเด็กน้อย คลิปนี้สั้นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวสักสองโมง เดี๋ยวรถก็จะมาเทดินนะครับเอาดินมาช่วยโรงเรียนนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆสมาชิก ชาวบ้านนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ อยากจะช่วยเหลือทางโรงเรียนก็ขอเชิญ นะครับ งบประมาณไม่มีเท่าไหร่ ก็ได้ผู้ใจบุญหลายๆ ท่านนะครับก็ ช่วยดูแลกัน ส่วนดินก็จะเป็นของโครงการนะครับ เหลือจาก น้องสโนของเราก็ ท่านนายกก็เอามาช่วยเหลือ นะครับ คลิปนี้สั้นๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ